แม่จ๋า ทำอะไรจ๊ะ
กินลองกองลูก
แม่นอนกินได้ยังไงคะ
กินก็ได้ไม่มีเม็ดน่ะ
แม่จ๋าต่อให้มันไม่มีเม็ดอะไรยังไงก็ตามนะจ๊ะแม่นอนกินมันติดคอก็ตายสิจ๊ะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะ ลุกค่ะลุกนั่งกินให้เรียบร้อยก่อน แม่ต้องจำไว้นะคะว่าเวลากินห้ามนอนเด็ดขาดรู้ไหมคะเกิดมันติดลูกกระเดือกแล้วจะทำยังไง นะจ๊ะนั่งกินดีๆนะคะ
ขอโทษลูก
อ่าแล้วดูซิซ่อมให้ก็ไม่เอาใช้มือกินเดี๋ยวต้องไปล้างมือเข้าใจไหมจ๊ะ รู้ไหมจ๊ะเด็กน้อย ห้ามดื้อนะจ๊ะ ห้ามนอนกินนะจ๊ะ ดีมาก ขณะนี้เวลาตีสามตื่นขึ้นมาดูคุณมารศรีทำอะไร ออกกำลังกายตอนตีสามค่ะท่านผู้ชม ทีแรกคิดว่าละเมอ ไปไปมามาไม่ใช่นะนั่นน่ะ อายุหนึ่งร้อย ไม่หลับไม่นอน หันมายิ้มอีกเอา
ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอและกับนางพยาบาลทุกๆท่านนะคะ
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์เลยค่ะเพราะว่าทุกคนเสียสละปกป้องพวกเรา ขอขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมารศรีทำอะไร อายุหนึ่งร้อย หันมายิ้มอีกเอา นะจ๊ะนั่งกินดีๆนะคะ
ขอโทษลูก